ที่นี่คืออดีตหรือปัจจุบันของข้ากันแน่ ทางเดินที่ยังไม่ถูกทำลาย เหมือนในความทรงจำของข้าเลยนะ อะ เด็กคนนั้น ตัวข้ามา10 ปีก่อน ช่างไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ทั้งอ่อนแอและขี้แย ข้าในตอนนี้ยังไม่มีพลังจะปกป้องใครทั้งนั้น ว่าแต่หาอะไรอยู่เนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อยู่ไหนกันนะ
อ๋อ ใช่แล้วของขวัญ สิ่งวิบวับที่ใครก็ได้มีความสุขกันทั้งนั้น เพราะข้าอยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ข้าถึงได้เตรียมของขวัญและเฝ้ารออยู่ทุกวัน
ไม่มีของวิบวับเลย กายที่คงต้องคาดหวังข้าอยู่แน่ ไม่ได้สิ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ ข้าต้องหาดีๆอีกที เจอแล้วสิ่งของวิบวับ <laughs> กาที่คงต้องชอบมากแน่นอน
ใช่ ข้าเฝ้ารออยู่ทุกวัน ที่จะได้พบกับรอยยิ้มนั่น